ผมสวัสดีครับ มาเจอห้างนิ่มครับห้างหนึ่งครับ ต้นดำครับอยู่ข้างในนี่ครับ อยู่นี่ นี่ครับ อยู่ในหญ้านี่ครับมึงครับ ดำๆครับ เอาคนใส่จังแหวกออกมาให้เบิ่งให้ได้ครับ ไอ้สักครู่ครับเอามาให้เบิ่งครับพันปักมาครับ นี่ครับพันปักครับ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับออกมาแล้วครับน้ำดีเลยครับพี่น้องเบิ่ง น้ำดีเลยครับเอามากิ่งผ่าเบิ่งแตกครับน้ำแต่น้ำบ่ปิดตาครับขายาวครับ นู่นนะครับ โอ้น้ำครับทั้งนั้นเลยครับเบิ่งครับ น้ำครับบ่ปิดตาครับเอาน้ำมาใส่ครับ นี่ครับ ห้างนั้นจะขอไปนั่งครับเอาไปกินครับ แมงมูแมงพวกกิน โมโหว่าจะได้กินครับ ย่างหาครับตอนทำงานครับ งานก็ย่างหาครับ ไปครับ เราไปแบ่งหมูแบ่งพวกกินครับ ไปครับ นี่ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ น้ำผมมาเอาครับ มาเป่าควันใส่ครับน้ำมันมีครับ ผมก็เป่ามาเอาอีกครั้งหนึ่งครับน้ำปิดตาอยู่ครับ ห้างอ่อนอยู่ครับเดี๋ยวเอาไปกินครับอันนี้ครับ ครับเดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกให้เบิ่งครับ น้ำจะพ่อใส่ได้ครับน้ำปิดตาครับแบบบนขบวนครับ ครับเอาออกไปข้างนอกครับ นี่ครับผม ออกมาแล้วครับ ได้อยู่ครับ น้ำปิดตาอยู่ครับ นี่ครับ มันเอามาใส่ไหมครับ เต็มหลอดอยู่ครับข้างในครับน้ำหวานครับ นี่จะขอตัวอ่อนไปกินครับ นี่ครับ แต่จะอีกที่จะถ่ายเมื่อกี้ที่ครับว่าจะได้หรือเปล่าครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับมาพอตอนนี้ห้างหนึ่งครับ ห้างยังอ่อนอยู่ครับพี่น้อง ห้างยังอ่อนอยู่เลยครับยังเป็นก้อนอยู่เลยครับห้างครับ ยังเกาะเป็นก้อนอยู่ครับ เจ้าหัวน้ำหวานนู่นนะครับขบวนครับ โอ้หัวน้ำหวานนู่นอยู่ครับ เดี๋ยวปล่อยไว้อีกคนครับอีกประมาณ 3-4 มื้อครับมาเอาครับ ครับมันนี้เคยได้แค่2ห้างครับอีกห้างนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาครับอีก มัน3 มื้อครับมาเอาครับ ได้แค่2ห้างครับมันนี้ก็หาแถวที่ทำงานครับได้แค่2ห้างครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับแต่ ไปเฮ็ดคลิปหลายมื้อครับเมื่อแต่เฮ็ดงานครับถ้าออกกะจะไปหาเฮ็ดคลิปหานิ่มหาเผิงต่อครับ หาเฮ็ด หาหม่องที่ทำงานก็ได้แค่2ห้างครับนี่ครับ อีก3 มื้อมาเอาครับ ไปครับสวัสดีครับ